ล้างอ่างรอ อาบอบนวดเมืองโคราช พร้อมกลับมาเปิดหลังต้องปิดมานาน 2 ปี ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ร้านผับบาร์ คาราโอเกะ และอาบอบนวด ในพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมา ต่างมีการทำความสะอาดร้าน เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดร้านกันอย่างคึกคัก ภายหลังจากที่สบค ได้มีมติผ่อนคลายมาตรการโควิด -19 ให้สามารถเปิดสถานบันเทิง ผับ บาร์ คาราโอเกะ และอาบอบนวด ได้ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 65 นี้ โดยเฉพาะที่ร้านกินซ่า อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นร้านอาบอบนวดชื่อดังของเมืองโคราช ได้ให้พนักงานแม่บ้านเข้าไปเช็ดถูพื้น ล้างทำความสะอาดอ่าง และห้องบริการ พร้อมกับให้ช่างไฟตรวจสอบสภาพเครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องปรับอากาศ และติดตั้งหลอดไฟอัลตราไวโอเลตเพื่อฆ่าเชื้อโรคทุกห้อง เพื่อเตรียมพร้อมเปิดบริการให้ลูกค้าในวันที่ 1 มิถุนายน 65 เป็นวันแรก